สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GustgarGoodchannel อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็มาซ่อมบำรุงรถ เหมือนเดิม วันนี้มีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าผ้าเบรกหลังหมดเร็วมากเอ่ออาการก็คือว่าเบรกแล้วเนี่ยมีเสียงดังเอียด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 เลย ตลอดเวลาไม่ใช่ตลอดเวลาดิ ตอนเช้าๆพอใช้ไปสักพักนึงมันหาย อาจจะไม่ใช่เพราะว่าผ้าเบรกหมดก็ได้อาจจะเป็นผ้าเบรกผ้าเบรกเหลือน้อยแต่ว่าเนื้อของผ้าเบรกอาจจะแข็งเลยทำให้ผ้าเบรกมีเสียงดัง เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนผ้าเบรกหลังโดยใช้ผ้าเบรกของแท้จากศูนย์เลยดีกว่าก็คือตัวนี้ผ้าเบรกของแท้จากศูนย์ Isuzu โดยตรง ซึ่งหลายๆคน ที่ผมเช็คมานั้นก็บอกว่า ผ้าเบรกศูนย์ดีที่สุด เดี๋ยวลองมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างเครื่องมืออุปกรณ์ของเรานั้นก็ เหมือนเดิม ต้องยกรถขึ้นก่อน ไปดูกันเลยครับ ยกรถนั้นก็ ต้องลอง เอาหินมาลองล้อด้วยนะฮะล้อหน้าแค่ลอยพอ เพื่อความปลอดภัย นี่เลยมีครบ ขาค้ำมัน ค้ำทั้งสองด้าน โอเคครับ ของผมต้องใช้บล็อกเบอร์สิบเก้า น็อตระวังหายนะเก็บที่ดี ต่อไปก็ตอกน็อตมันจะมีน็อต ตัวหนึ่ง น็อตปากแฉก โอ้ดึงเบรกมือไว้ต้องคลายเบรกมือด้วยนะฮะ นี่ ดึงมาตรงๆฮะ ออกแล้วแค่นี้เอง ดูสิครับผงเบรกกระจุยเลยเต็มไปหมด ฝั่งเนี่ยจะโดนกินเยอะ แต่ฝั่งนี้โดนกินน้อย นี่คือด้านนี้ ส่วนอันนี้ คือด้านนี้ อันนี้ต้องใส่ รูหมุดนี่นะฮะ หมุดตัวเนี้ย เนี่ยหมุดตัวเนี้ย ต้องอยู่ข้างนอกถ้าหันแล้ว หันแล้วหมุดไปอยู่ข้างในแสดงว่ามันคนอีกอีกด้านหนึ่งอีกข้างหนึ่ง คู่นี้น่าจะเป็นข้างขวา อันนี้ ข้างซ้าย นี่ฮะ หมุดอยู่ข้างนอก เราเริ่มถอดกันเลยดีกว่า จำให้ได้นะครับว่าถอดแบบไหนถอดยังไง และใส่ยังไง อันนี้ต้องเอาน็อตตัวนี้เอาขันตัวนี้ออกก่อน เห็นชัดไหมเนี่ย เห็นไหมน่าจะเห็นแล้วเนาะ โอเค ฝั่งนี้ก่อนเลย อ่าหลุดแล้ว จำให้ได้ทุกอย่างนะครับ ถอดยังไงใส่ยังไง ต้องเหมือนเดิมทั้งหมด เอากิ๊บตัวนี้ออกก่อน เนี่ยมันจะมีกิ๊บตรงนี้ตัวนึง โอ้ยเกือบหาย อืม โอเคฝั่งหนึ่งหลุดแล้ว มีสปริงตัวหนึ่งตรงนี้เนี่ยมีสปริงอยู่ เป็นแบบนี้ เกาะไว้อย่างนี้ เราก็ต้องจำไว้ มีสปริงตัวล่างอีกตัวหนึ่ง เก็บไว้ให้ดี ส่วนนี้ผ้าเบรกเก่า ถอดกิ๊บมีกิ๊บเล็กๆอยู่ ต้องถอดเอาขานี้ไปใส่ผ้าเบรกอันใหม่ด้วย อืม ถอดแล้วเก็บไว้ให้ดี ผมว่านะผมล้างหน่อยดีกว่า โอเคนะครับแล้วผมขออนุญาตล้างแป๊บนึง ถอดแล้ว เออ แล้วเช็ดให้มันแห้งๆ บางคนถอดมาแล้วเนี่ย จะเอาฝาเบรกเอาเอาเอา เอาจานเบรกหลังเนี่ยไปพ่นสี แต่ผมว่าผมไม่ทำดีกว่า ผมว่าเดิมๆมาสวยดีแล้ว เขาก็ไปพ่นสีน้ำเงินบ้างสีแดงบ้าง แล้วก็จาระบีมาทาตามจุดนะฮะจุดที่ผ้าเบรกโดนเนี่ย แล้วก็ใส่เราถอดแบบไหนแล้วก็ใส่ตามนั้นเนี่ย ระหว่างถอดมันอาจจะอ้าบ้างเราก็บีบให้มันกลับเข้าไป อย่าให้มันหลุดเด็ดขาดนะอันตราย ใส่ก่อนเลย นี่ก็เป็นด้านนี้ เรียบร้อย โอเค ก็จะอยู่อย่างเงี้ยฮะ แค่นี้ก็อยู่แล้ว ข้างนี้ก็เหมือนกัน โอเคครับหลังจากที่เราใส่ผ้าเบรก กับตัวกิฟแล้ว เข้าล็อกหมดแล้วนะฮะ ก็สังเกต ฟันต้องอยู่ใน ตรงนี้ให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลาง ใส่กิฟเรียบร้อย สปริงเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่ อันนี้ ตัวตั้งผ้าเบรก ขั้นตอนที่ผมทำอาจจะมีขั้นตอนไหนผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ มันเป็นการ DIY ฮะเป็นการทำทำอะไรด้วยตัวเองโดยไม่ต้อง โดยไม่ต้องให้ช่างใส่ค่อนข้างยากนะตรงนี้ ใส่ไม่ดีมันดีดโดนมือพังเลย โอเค ร้อย ตั้งให้มันอยู่ตรงกลางนะฮะ โอเค มันต้องอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะฮะ เมื่อกี้นี้ มันดิกดิกขึ้นไปอยู่ตรงนี้ มันล็อก มันไม่เข้าล็อกตรงนี้ แต่ไม่เข้าล็อกตรงนี้ มันก็เลย ลงไม่ได้ ต้อง จัดสรรดีๆนะฮะ สปงสปริงก็ต้องเอาให้ตรงที่เดิม ผ้าเบรกก็ต้องตั้งให้ระหว่างกึ่งกลาง ดูลูกสูบด้วย ไม่ลูกสูบไม่ฝั่งใด ไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ยื่นยาวออกไป แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องตั้งผ้าเบรกให้มันล็อกกับเบรกให้ดี โอเค มาดูกันต่อเลยดีกว่าครับ ใส่สปริงตัวนี้ก็กลับเข้าไป โอเค แค่นี้แหละ เปลี่ยนผ้าเบรกไม่ยากเลย แต่ก็จะยากหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนผม ผมก็เพิ่งทำครั้งนี้ครั้งแรกนะ แล้วก็ ตั้งผ้าเบรกหน่อย โอเค ได้แล้ว เราลองมาเช็คกันดูอีกทีนึงว่าทุกอย่างโอเคไหม สปริงโอเค สปริงโอเค น็อตสปริงโอเค ตัวกิ๊บล็อกโอเค สปริงด้านล่างโอเค ผ้าเบรกลูกสูบสองข้างเท่ากันโอเค ผ้าเบรกอยู่ในร่องโอเค เรามาตั้ง เรามาตั้งเบรกกัน เอาไขควงตัวเล็กเขี่ยเขี่ยสลักจากด้านหลังแทน เพราะว่าตอนนี้เราใส่ฝาใส่ จานเบรกเข้าไปแล้วเราจะเขี่ยข้างหน้าไม่ได้แล้ว เราต้องเขี่ยจากข้างหลัง ร้อยครับ น่าจะโอเคละ ไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไป เราตั้งเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้จุกตัวนี้ก็ต้องใส่กลับเหมือนเดิมนะฮะ มันเป็นตัวกันน้ำกันฝุ่น โอเคครับ เสร็จไปแล้วล้อหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็กำลังจะทำอีกล้อหนึ่ง เรามาดูวิธี ล้อนี้จะเสร็จเร็วกว่าล้อที่แล้วไหม เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคครับ ก็การเปลี่ยนผ้าเบรกหลังที่เป็นชนิดแบบดัมอย่างเงี้ย ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ วันนี้ก็การเปลี่ยนไปโดยใช้ผ้าเบรกของแท้จากศูนย์ ตอนแรกก็ไปเปลี่ยนผ้าเบรกที่เป็นแบบแบบเทียบมา อีกยี่ห้อหนึ่งที่มันไม่ใช่ของแท้ ผ้าเบรกก็จะมีรอยแตก แตกหมดเลย มันทำให้เวลาเบรกนั้นน่ะ เบรกเสียงดัง ดังเอียดเอียดเอียด ไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจครับเปลี่ยน เป็นแบบของแท้เลย ติดรถของแท้ศูนย์ติดรถ สบายใจกว่า แล้วก็ ทำการเปลี่ยนเอง ไม่ยากครับ ยังไง ถ้าทำแล้วผิดพลาดตรงไหน มี ตรงไหนที่มันไม่ใช่หรือว่าทำแล้วมันรู้สึกว่า ไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะ คอมเมนต์บอกกันใต้ล่างได้นะครับ แล้วก็แนะนำกัน อยากอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม กดกันเยอะๆนะฮะ และอยากจะให้ผมทำอะไร กับรถคันนี้ต่อ ยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลย สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ